คนส่วนใหญ่คิดว่าต้องพูดเก่งต้องขายเก่งจะได้เงิน แต่ในความจริงแล้วคลื่นได้เงินหรือคลื่นดูดเงินเนี่ยไม่ตอบสนองจากเสียงที่ดังนะแต่ตอบสนองจากความนิ่งเงียบที่ลึกภายใน เสียงเงียบคือสัญญาณที่บอกว่าใจคุณวางใจคุณมั่นใจคุณพร้อมเปิดรับ และนี่คือคลื่นเงินเปิดเรียบร้อยแล้วครับตอนที่คุณโพสต์ขายของด้วยความเงียบในใจ ไม่รีบไม่กลัวไม่คาดหวังอยู่ดียอดก็เข้าทั้งที่ไม่ได้บีบไม่ได้เร่ง ตอนที่คุณแบบเดินนิ่งๆผ่านใครก็รู้สึกว่าแหมเขาอยากซื้อของจากคุณเหลือเกินขนาดคุณเดินผ่านรู้สึกว่าเขาอยากซื้อของคุณเคยเดินไหมร้านขายเหมือนกันคุณเดินสองร้านคุณอยากซื้อร้านนี้ไม่อยากซื้อร้านนี้ขายเหมือนกันคุณไม่รู้จักทั้งสองร้านเหมือนกันเมื่อก่อนผมซื้อคอมพิวเตอร์ไปผมไปพันทิปทุกร้านขายโน้ตบุ๊กเหมือนกันผมอยากซื้อร้านนี้ผมไม่อยากซื้อร้านนี้ไม่รู้เป็นไรนั่นคือคลื่นทั้งของคนขายสองร้านไม่เหมือนกันบางคนเรียกว่าฮวงจุ้ยบางคนเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนแต่จริงไม่ใช่จริงมันคือคลื่นที่มันต่างกันดังนั้นคลื่นเงินคือคลื่นที่เกิดจากการที่คุณไม่มีเสียงรบกวนครับหรือว่าความสงบภายในใจนิ่งแต่ตื่นรู้คลื่นทรัพย์จะตามมาใจเงียบแต่มั่นใจคลื่นทรัพย์จะตามมาโอกาสจะวิ่งเข้ามาใจโล่งที่ไม่กลัวลูกค้าจะปิดยอดเงินไหลเข้ามาเองครับ